ครับวันนี้มิตซูไทยดาปราจีนบุรีนะครับพามาเที่ยวเขาใหญ่นะครับซึ่งเป็น unseen นะแล้วก็เราก็เป็นเขาเรียกมรดกโลกนะฮะซึ่งเขาใหญ่ของเราเนี่ยมีทางขึ้นจากปราจีนบุรีนะมาที่ด่านแล้วก็มาถึงตรงนี้ใช้เวลาแค่ประมาณสิบห้านาทีนะครับเที่ยวในวันหยุดเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆเพราะว่าไม่ค่อยมีคนนะครับบรรยากาศสวยงามและที่สำคัญนะครับธรรมชาติจริงๆรวมไปถึงนะฮะการเที่ยวธรรมชาติเราก็ไม่ควรจะทำลายแวดล้อมนะครับเราก็เลยนำนี่เจ้า PHEV Outlander ซึ่งถือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่ารถคันนี้ปล่อยมลพิษน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยก็ว่าได้นะฮะเป็นระบบไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เป็น unseen และเป็นมรดกโลกเนี่ยสวยงามขนาดไหนในวันหยุดไปดูกันเลยบ๊ายบาย
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบอยากไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป อ้าว
เราก็มาถึงจุดเช็คอินเขาใหญ่นะครับ เราขับ PHEV นะครับรถไฟฟ้าคันนี้ขึ้นมา ขับง่ายสบายมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาสัมผัสธรรมชาตินะครับ มีแดดลำไรลำไรแต่ไม่รู้สึกร้อนเพราะว่ามีลมตลอดเวลาเลยนะครับ ตรงนี้สวยมากตรงนี้สวยมาก มาดูกันเร็ว นู่นน้ำ น้ำกับลมเข้ากันได้ดีอากาศเย็นจังเลย แปลกมากเลยครับขนาดมีแดดร้อนๆ เออแต่รู้สึกเย็นอ่ะเย็นแปลกๆเย็นเย็นเหมือนเหมือนเราเปิดตู้เย็นนะครับ
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอเสือตัวใหญ่ มันถามฉันว่ากลัวบ้างไหม ฉันจึงตอบว่าไม่เท่าไร ยังดีกว่าคนเรา